สวัสดีครับ พบพ้อกับ ชาญชวนชิมอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เป็น พะโล้ปีกเป็ดพี่น้องเอ้ย ปีกเป็ดใหญ่ๆเลยพี่น้องเพื่อ เปื่อยๆพี่น้องเอ้ย ปีกเป็ดตุ๋นเปื่อยๆพะโล้เปื่อยๆครับ มาพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์หรือว่าสิคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกันครับ เอาพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ มาเด้อกินเขาพี่น้อง แซ่บๆกับพะโล้ปีกเป็ดนำกันพี่น้องเอ้ยผักแก้มผักกับพริกกระเทียมหลายพี่น้องเอ้ย ลุยกันเลยครับ โอ้พี่น้อง ปีกเป็ดใหญ่ๆครับ ขวด เปื่อยดีขนาด น้ำจิ้มกระเด็ดเด้พี่น้องมือนี่ มาคำแรก อืม ลืมบอกไปมื้อนี้ข้าวสวยแล้วพี่น้องเนาะ ข้าวเจ้า อืม หอม หอมเครื่องพะโล้ แซ่บพี่น้อง เปื่อยดี อืม ข้าวสวยร้อนๆเลยครับ อืม มาพี่น้องมาแซ่บๆร่วมกันครับเดี๋ยว ปีกเป็ดตุ๋นไปเปื่อยพี่น้องเลย อืม อืม อืมอืม เพิ่มลูกโดดเข้าไปอีกครับ อืม อืม ร้อน อืม น้ำจิ้มเฮาที่เด็ดเลยครับมื้อนี้ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม หัวไชเท้าครับ หวานๆเลยพี่น้อง อืม อืมอู้ เออ ปีกเป็ดง่ายๆครับ อืม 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 หอมเครื่องพะโล้ขนาด ใส่ผักชีไปอีกครับ อืม โอ้โห เบิ่งครับ ปีกเป็ด อืม หอมหวาน เนื้อนุ่ม อืม เปื่อยครับ อืม โอ้ แซ่บอีหลีพี่น้อง พอกินกับปีกเป็ดราคาบ่แพงพี่น้องเอ้ย กระสอบละห้าพัน ปีกบนเป็ดครับ อืม อืม หอมหิมเลยลูกโดด กินง่ายครับพี่น้อง เปื่อย อืม อืม สุดท้ายแล้วพี่น้อง มา โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเกลี้ยงตับ เอาพี่น้องขอบคุณขอบคุณเด้อสำหรับการรับชมพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเป็นกำลังใจกันครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าสิมีหยังมาสู่กินกับติดตามกันเลยครับ มื้อนี้ขอตัวไปก่อนพี่น้อง SABBSEY